คือเรื่องเป็นอย่างนี้ คือผมเขียนมาเป็น หนึ่งในตระกูลที่เป็นศักดิ์สิทธิ์ก็คือของฮอกฟอลคอนนะครับเป็นเด็กแลกเปลี่ยนจากที่ปารีสผมจะสรุปสั้นๆแล้วก็สามารถเข้าใจได้ ก็คือว่าตัวละครของต้องเรียกว่าครอบครัวของผมเนี่ยเนื่องด้วยจากไม่เห็นด้วยกับการกระทำของปู่ฟอลคอนนะครับตระกูลอะที่ใหญ่ที่สุดสูงสุดอะก็คือปู่ของไอพีเดียนะที่มันรักนักรักหนาแบบ รักจนแทบที่จะถวายตัวให้หรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบในอุดมการณ์ของเขาอ่ะไม่ชอบเลยทางคุณพ่อของผมเนี่ยเลยทำการปลีกตัวจากตระกูลไปใช้ชีวิตที่ฝรั่งเศสอ่าแล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นจนไปพบกับ กุลสตรีนางหนึ่งที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องการตรวจสอบเวทมนต์อยู่ที่นู่นเลยได้ทำการอโบจบากันจนเกิดมาเป็นเอเวอร์ฮาร์ตตัวน้อยหลังจากนั้นก็สร้างครอบครัวเล็กๆอยู่ที่นู่นคุณพ่อกับคุณแม่ก็ใช้ชีวิตกันปกติตามอุดมการณ์ที่คุณพ่อต้องการเหมือนเป็นอิสระของเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่แล้วจู่ๆผมเองก็ได้รับจดหมายให้เข้าเรียนที่โบบะตงอ่าแล้วก็ได้อยู่ในบ้านอูบูรุนเรียนอยู่ที่นั่นทางตระกูลของผมหรือครอบครัวของผมเนี่ยถูกได้รับจดหมายจากตระกูลให้เชิญชวนกลับไปเนื่องจากคุณปู่ล้มป่วย อาการโคม่านะครับ อาการโคม่า หลังจากนั้นครอบครัวของผมเลยจำเป็นต้องย้ายกลับมาอยู่ที่ลอนดอนหรืออังกฤษเนี่ยเองอ่าคุณปู่ก็เลยบอกให้ผมเนี่ยเรียนที่นี่ซะเลยเออไปใช้ชีวิตอยู่ที่ฮอกวอตส์ก็เลยทำการยื่นเรื่องจากโบบะตงแลกเปลี่ยนมาสู่ที่ฮอกวอตส์ปีสี่ก็เลยมาเรียนต่อที่นี่แต่ในเนื้อเรื่องทางตระกูลไม่ได้บอกนะครับว่ามีพี่ชายไม่ได้บอกนะทางคุณพ่อเองก็ไม่ได้บอกผมเองก็เลยมาเริ่มต้นที่นี่แล้วก็หาซื้อของโดยที่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับวัฒนธรรมที่นี่เลย เรื่องราวก็ ประมาณนี้ ปู่ที่มึงรักนักรักหนานะกูสัญญาเลยถ้าเจอกูจะเอาเมียดเมียดเลยป่ะมีดจ้วงหน้าอกแล้วก็แทงเข้าไปที่คอซะครอบครัวของกูจะขึ้นเป็นใหญ่ไหมฮอกฟอลคอนอะไรนะกูไม่รู้จักหรอกในชุดนี้เหมือนแบบราชวงศ์เลยอะผมชอบอะผมชุดนี้แล้วก็ตัดสินใจแล้วชุดนี้ดีกว่าโดนมากโดนกูเลยชุดเนี้ย สิ่งที่จะต้องทำเลยก็คือเตรียมท่าทางไว้ก่อน สวัสดีครับสุภาพโอ้ย ไอ้เหี้ยตาดีโคตรดี อ๋อสวัสดีครับมาเบอร์เซล อ๋อโอ้ยอ๋อสวัสดีครับมาเบอร์เซลสวัสดีครับ น่ารักอะ อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีนะ
คือมาเที่ยวที่นี่เหรอครับ
ฉันกำลังจะไปข้างหน้าตรงนั้น
หมอติดไปด้วยหรือเปล่าพอดีว่าที่นี่มันดูเหมือนเมืองร้างเลยรถไฟก็ไปทำการ ผมไม่รู้ว่าจะต้องไปที่ไหนยังไงอะฮะ
ไอซีปะ
อ๋อครับ
ฉันก็ไม่รู้จะไปไหนอะแต่ว่า ฉันไปทางนู้นแล้วมันไม่มีอะไรเลยก็เลยมาทางนี้
อืม คนแถวนี้ไปหายหายไปไหนกันหมดอะ ว่าแต่
นั่นสิฉันมาฉันก็ไม่เห็นใครเลยน่ะ
นั่นนะสิฉันก็หาใครไม่เจอไม่รู้จะถามใครเหมือนกันนะ
ที่นี่ดูอันตรายจังเลยแต่ว่า
หวังว่าไอ้ตัวข้างบนจะไม่ทำร้ายเรานะ
กล่องมันเปลี่ยนฟรี โอ้
มันได้ทำอะไรเราไหมอ่ะ
มัน
มันจะไม่ลงมาใช่ไหมอ่ะ
ฉันนี่ก็กลัวเหมือนกันตะครุบเราไหมเนี่ย
เราไปจากที่นี่กันเถอะ
แล้วเธอชื่ออะไรหรอ
นายต้องบอกชื่อเราก่อนสิ
ฉันเอเวอร์ฮาร์ดอะ
ฉันเชมเบอร์เลนน่ะ
อะไรนะ
เชมเบอร์เลน
เชมเบอร์เลม
อือฮึ
เออยังไงอะให้ฉันหัวกระแทกหินเหรอ
ฉันก็ไม่รู้ฉันเห็นกากบาทตรงนี้ฉันก็เลยเดินมา มันต้องทำอะไรหรือเปล่า
อ๋อที่นี่คือเวลาที่จะเข้าต่อคือต้องเอาหัวชนหินนะ
ที่นี่ที่ไหนอีกเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้ฉันตกใจเลยคิดว่าเธอจะทิ้งฉันไว้ที่นี่แล้วคนอื่นนะ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้
ฉันแตะกำแพงแล้วมันก็มาที่นี่เลยอ่ะ
เหมือนกันเลยเมื่อกี้หัวโขกเข้ามาที่นี่
แล้วนายเอาหัวโขกทำไมเนี่ยเอามือแตะมันก็มาได้เหมือนกันนะ
เดี๋ยวเธอไปบอกอะฉันจะรู้ไหมล่ะเอายังไงอะ เฮ้ยทำไมวะ
แต่เราต้องรอเขาก่อนไหมอ่ะ
แล้วแต่เทมเบอรีนอะ
เขาจะมา ได้ใช่ไหมอ่ะ
แหม
ฉันก็ไม่ได้บอกเขาด้วยอ่ะฉันแค่ยื่นมือมาแปะกำแพงแล้วฉันก็ มาที่นี่เลยอ่ะ
เราจะไปกลับไปหาเขาไหมล่ะกลับไปไงที่นี่กุญแจนำทางค่อนข้างแปลก
เราลองใส่กำแพงอีกรอบไหมกว่าจะกลับไปอ่ะ
จะกลับไปตามได้ไหมล่ะ
ฉันก็ไม่รู้มันจะกลับยังไงเหมือนกันนะ
ถ้าเราสัมผัส ตรงนู้นมันสามารถกลับไปที่เดิมเหรอ
ฉันก็ไม่รู้ฉันก็เพิ่งมา
อ๋อเดี๋ยวฉันดูฮะ เนี่ยเทมเบอรีนเธอไม่มี sense เลย
ฉันจะมาได้กว่าฉันจะ
โอ้ย
รวบรวมความกล้ามาได้
อ้าว
เราไม่มาให้เร็วกว่านี้
แต่ฉันยังไม่รู้นะว่าโคเบ
กำแพงมานะ
มาตรงนี้ เจ็บหน้าผากเลย ไม่ใช่ว่าเธอพาฉันมามั่วซั่วเนี่ย
แต่นายนำมาก่อนไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวพวกเธอไปกันก่อนได้ก็ได้นะเดี๋ยวฉันรอโคเบลเพื่อนฉันอีกคนก่อนอะเดี๋ยวฉันตามไปนะ
อ๋อ
โอเค
โอเคนะ
เอ้นะไปเจอกันนะ
ไว้เจอกัน คนลอนดอนแถวนี้ค่อนข้างที่จะแปลกฮะ
มีแต่ขวาขาวอะไรก็ไม่รู้น่ะ
มีแต่ขวาขวาวคืออะไร
น่ากลัวชะมัด ป่าเขา
อ๋อปลาเขาเนี่ย วิสถานที่น่าตกปลามากเลยอ่ะ
คิดว่าไม่น่าจะมีป่าแหล่รอดนะถ้าน้ำเป็นแบบนี้
ไม่คิดงั้นอ่ะ น้ำก็ไม่ได้ส่งกลิ่นเหม็นนี่
แต่มันมีแต่ใบบัวเต็มไปหมดเลยนะ
นั่นแหละเป็นสถานที่ชุกชุม เธอเป็นคนที่นี่ตั้งแต่เกิดเหรอ
ใช่ฉันอยู่ลอนดอนตั้งแต่เด็กเลย
นี่ก็แสดงว่าเธอก็ได้รับจดหมายเหมือนกันสิท่า
อือฮึ
อ่าเข้าใจได้แล้ว
จดหมายมันส่งถึงปารีสด้วยเหรอ
พอดีว่าฉันเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่นี่
อ๋อ งั้นนายก็เป็นพี่เราอะสิ
<coughs> เธออยู่อายุเท่าไหร่อ่ะ
ฉันสิบเอ็ดเอง
เอ้า กูอายุเท่าไหร่วะ
ฉันเห็นว่านักเรียนแลกเปลี่ยนก็มักจะเป็นรุ่นพี่กันหมดเลย
สิบสี่โอเค อ่าก็ใช่แหละฉันอายุสิบสี่ ฉันถึงว่าทำไมการแต่งตัวที่นี่ ค่อนข้างที่จะดู modern แปลกๆ เธอว่าการแต่งกายของฉันมัน พอที่จะเข้า ร่วมกับ สังคมที่นี่ได้บ้างไหม
ฉันก็เห็นคนก็แต่งตัวแบบนี้อยู่เหมือนกันนะ
ใช่หรอแบบฉันน่ะหรอ
แบบที่เป็นพวกตระกูลศักดิ์สิทธิ์น่ะเหมือนเขาจะชื่ออะไรนะ
ตระกูลศักดิ์สิทธิ์คืออะไรอะ
ยี่สิบแปดตระกูลศักดิ์สิทธิ์น่ะ
เฮ้ยตายแล้ว ยังไงอะมันศักดิ์สิทธิ์ตรงไหนคือเขาเป็นอะไรอะทำไมถึงต้องนับเป็นตระกูลศักดิ์สิทธิ์อะ
เหมือนเขาจะมีทางบ้านเขาจะยิ่งใหญ่นะ
เขารวยเหรอ ว้าวตายแล้วตายแล้ว
เติบโตมาในตระกูลที่ยิ่งใหญ่
แม่ฉันก็เป็นราชวงศ์อยู่ที่นู่นนะเดรียมัว มันก็แสดงว่าแม่ฉันก็ อยู่ในหนึ่งตระกูลศักดิ์สิทธิ์ที่งั้นน่ะเพราะแม่ฉันยิ่งใหญ่มากๆเลยเวลาด่าพ่อทีพ่อคือยอม
แบบนั้นเลยเหรอ
อืม แล้วที่บ้านเธอล่ะแทมโบลีน ทำธุรกิจอะไรอ๋อ
ขายน้ำยากับสมุนไพรนะ
ว้าว ขายน้ำยาแล้วก็สมุนไพร
แล้วบ้านนายล่ะ
บ้านฉันคุณแม่ เป็นนักวิจัยเวทมนต์น่ะโบราณ ส่วนคุณพ่อก็เป็นเหมือนกับคุณแม่เลยเนี่ย ท่านทั้งสองคนบังเอิญไปเจอกันแล้วก็โบจะบ้ากันเนี่ยจนมาเป็นฉัน อืม
แล้วนี่นายมาคนเดียวใช่ไหม
ใช่พอดีว่า คุณปู่ อยากเหมือนเขา อาพาธนะ ก็เลยทำให้ครอบครัวของฉันต้องถูกย้ายมาที่นี่แล้วก็มาเรียนต่อที่นี่นะ
เข้าใจได้
โอ้ยเหนื่อยจังเลย
เดินไกลมากเลยไม่ถึงสักทีนะ
นั่นสิ วิ่งไหวไหมล่ะ ที่นี่คนที่นี่วัฒนธรรมที่นี่เขาวิ่งหรือเดินกัน
ถ้าเร่งรีบก็อาจจะวิ่งหน่อย
อ๋อทำไมเร่งรีบทำไมถึงไม่ใช้รถนะ
ไม่มีรถนะเรามีแต่ไม้กวาดตอนนี้
<laughs> ก็จริงฮะเพราะเราเองก็ฝึกไม้กวาดกันมานี่นะ โอ้ แล้วเรื่องคำพูดนะในเมื่อฉันเองก็รู้แล้วว่าเธอเป็นแม่มด ที่นี่มัน ตรงนี้มันพูดได้เหรอ
ที่นี่ก็เป็นสถานที่
สถานที่อะไรนะ
ที่นี่ก็เป็นสถานที่ของผู้พิเศษเหมือนกันฉันคิดว่านะ
อ่านี่
เพราะฉันเห็นกระเบื้องตรงข้างหน้าทางเข้ามันขยับเองได้นะ
อ๋อก็จริงใช่
การที่เราเข้ามาที่นี่ก็แสดงว่าเราเป็นผู้วิเศษ
ที่นี่สวยจังเลยฮะ
แต่ร้านค้าก็ยังปิดทุกร้านเลยอะ
ช่วงฤดูกาลหรือเปล่าเทศกาลอะไรอย่างงี้มั้ง
ไม่รู้สิ
อ๋อแล้วเรื่องเงินฉันเองก็ยังไม่ได้ เบิกมาเลยเนี่ย แม่น่าจะฝากไว้ที่ธนาคาร ที่นี่ฉันไม่รู้ว่าเรียกว่าธนาคารอะไรอะ
อ๋ออันนี้อะไรเนี่ย ป้ายอะไรอ่ะ
ป้าย โอโฮโลโอ้เออภาษาอังกฤษฉันไม่ค่อยชำนาญเนี่ยฉันชำนาญภาษาฝรั่งเศส
เราต้องเข้าไปไหมอ่ะ
ฮะ
เราลองเข้าไปไหม
ป้ายมันให้ไปทางขวาไหมเหรอ
ถ้าเรามองจากตรงนี้มันคือเลี้ยวทางนี้
แล้วถ้าเรามามองจากทางเนี้ย เอาสรุป
อาจจะไปทางนี้
<laughs>
แต่ฉันว่ามันน่าจะไปทางนี้มากกว่านะ
โอเค ใครมาทิ้งหนังสือตรงนี้เนี่ยมันเลอะเทอะน่ะดูเลยเคขามากเลยพอดีว่าแถวบ้านฉันสอนมาว่าควรที่จะเป็นมารยาทนะนะรอฉันแป๊บ เรียบร้อยนะแค่โยนทิ้งเข้าไปข้างหน้าก็น่าจะมองไม่เห็นแล้วนะ ไปเถอะ
แล้วมันต่างยังไงจากที่ไม่อยู่ตรงพื้นน่ะ
แค่อยู่ในพุ่มไม้มันมองไม่เห็นตรงนี้มันมองเห็นนะ
โอเค
โอ้ยสับตา พระอาทิตย์
มันเป็นแสงยามเย็นน่ะ
โอเค
มันมีป้ายไปทางซ้ายทางขวาเราไปทางไหนดี
โยนหัวก้อยไหมล่ะ
ไม่อยากไปทาง
ฉันอยากไปทางขวา
โอเคงั้นฉันไปด้วยแนะนำเลย
โอเค
ไม่มีนกฮูกตรงนี้ด้วยอะ
น่าจะมาเลี้ยงไว้หรือเปล่า ทำอะไรแกอย่าบอกให้ฉันต้องหัวโขกอีกอะเอาดี
ฉันไม่รู้ว่าต้องไปอย่างไร
งั้นเธอหลบเดี๋ยวฉันเองเดี๋ยวโดนไฟเผาออกมา
โอเค
ฮ่าฮ่า กูบอกแล้ว ธรรมดามาก
อ๋อ เหมือนเราจะ ถึงฮอกวีดแล้ว
Welcome to Hog Hog Meet โอเค
มีดนะ
Meet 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 เหรอ Hog
อ๋อมีด
Hog Meet Hog Meet โอเค โอ้ ฮะ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ อะไรอ่ะ
เป็นคนเขายืนอะไรอย่างนั้นอ่ะ
ทำไมเขาขึ้นไปขี่บนไม้กวาดได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยเขายืนอย่างนั้นอ่ะมันไม่อันตรายหรอที่บตงของฉันเขาไม่ได้ยืนแบบนั้นนะ มันมีโอกาสพลาดพลั้งตกลงมา อาจจะ
โอ้โห
หมดสติได้เลยนะนั่น
เฮ้ย
อุ้ยที่นี่เขาโอ้โหอันตรายนะ
แต่บางคนก็ไม่ฉี่แบบนั้นนะ
อ๋อเหรอ เพราะค่อนข้างจะแล้วแต่คนจริงๆอ่ะ เออแล้วว่าเราจะไปทำอะไรต่อแยกเลยไหมเธอมีธุระต้องไปทำหรือเปล่า
เราต้องเข้าก่อนเดี๋ยวมันจะหกโมงแล้ว
นี่กี่โมงดูไงอ๋อโอเค นี่ฉันไม่ได้พกนาฬิกามา <laughs> อยู่ขวามือนี่หว่ากูไม่ได้ดู โอ้ my god
เขาห้ามออก หลังหกโมงเพราะฉะนั้นเราต้องเข้ามาก่อน
เฮ้ย เด็ดกูอีกแล้วไม่ได้ต่อ story สักทีไอ้คุยเอ้ย เชี่ยมายังนี่ฉันไหม
รีแล้ว
โอเค
อยู่ดีๆนายก็เงียบไป
ดีว่าฉันเป็นตอนนี้ปวดหัวพอดีว่าเพิ่งเดินทางมาถึงน่าจะเมารถมา
อืมโอเค
ใช่ใช่ ที่นี่แปลกตาจังเลยฮะ
อืม
นั่นศาสตราจารย์หรือเปล่านะแต่งตัวเซ็กซี่จังเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
แม่ครับ ผมมาถึงแล้วนะครับ ที่นี่ ที่แห่งนี้ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
คุยกับใครอ่ะ
อยู่คนเดียวอะ
โอเค
<laughs> เบียวอะไร <laughs> เนี่ยพอกูเล่นเบียวมึงก็ไม่ชอบกัน
คุยกับฉันตรงนี้เหรอมิติมันทับซ้อนเยอะนะ
เฮ้ยเสียงคุณคุณ
มันจะมาเนอะจะมาเอ้ย
ธนาคารเดตรงนี้นะ
ฉันจะไปโอลิเวนเดอร์อ่ะ
อ๋อไปเลย
ได้
อ่ะฮะ
เออ
ใน ถอนเงินจากกิงกอดก่อนสิ
ตรงนี้เหรอ
ใช่คุยกับ เจ้าหน้าที่เขาตรงนี้นะ
สวัสดีครับเบิกเงินนะครับเหมือนคุณแม่ ผมจะฝากไว้ทำธุรกรรมครับถอนเงินโอ้โหถอนหมดเลยดิเรามีเท่าไหร่เมื่อกี้ เชี่ยร้อยล้านเลยเหรอวะ ใช้ไงหมดนะเรียบร้อยแล้วเนี่ยฉันถอนมาแล้ว
โอเค
อ้าวแล้วเธอไม่ถอนได้ไงทัมบูรีน
ฉันถอนแล้วอะ
อ่าทัมบูรีนเธอ
เออ
เธอแยกตัวไปทำธุระของเธอก่อนได้เลยนะพอดีว่าฉันจะขอแยกตัวไปส่งจดหมายหาคุณแม่ก่อนอ่ะ
โอเคได้เลย
โอเคฉันขอโทษทีนะและขอบคุณมากๆที่พาฉันมาที่นี่
อืม
เหรอ
โอเคแล้วงั้นไว้พบกันนะทัมบูรีน
ไว้เจอกันนะ
ทำบ้าน
ไว้พบกัน โอ้ย โอ้ยทำทำตัวไม่ถูกเลยวะ
เจอกัน
มองไปที่ชายที่เดินแต่งตัวแปลก
นี่ นี่หรือเปล่า
ๆอ๋อสวัสดีครับสุภาพบุรุษ
นายแต่งตัวประหลาดจังเลยอะ
แต่งตัวประหลาดอะไรนะฮะอันนี้คือการแต่งตัวปกติของครอบครัวผมนะครับ
ก็ยังประหลาดอยู่ดีฉันเข้าใจว่ามัน
ไปธนาคาร
ไปที่ธนาคารกิฟต์เนี่ยจะไปที่ไหนอะ
เป็นการแต่งตัวที่
ที่ไหนคือธนาคารก่อน
ตามครอบครัวของนายใช่ไหมนะ
เออซ้ายมือเนี่ยเข้าไปสิเดี๋ยวฉันบอก
อ๋อ
แต่
ไอ้นะไปไหนอะ
นายอาจจะดูแปลกแยกไปหน่อยหรือเปล่า
ว่าไงดูหน้าฟอล
ผมต้องบอกเขาว่าอะไรล่ะครับ
คอน
ผมก็มองว่าปกตินะครับ
ใครอะเข้าไปทักสิ
อืม
มีอะไรหรือเปล่า
นายแต่งตัวประหลาด
แว่นฉันหลุดแล้วฉันไม่หล่อที่
ไม่มีอะไรฉันเห็นนายแต่งตัวดูโดดเด่นดีว่าแต่นายชื่ออะไรเนี่ย
เอเวอร์ฮาร์ดครับ
เอเวอร์ฮาร์ด
ใช่ครับ
อืม
เอ่อชุดนี้แม่อุตส่าห์เลือกให้เลยการที่คุณมาพูดแบบนี้เหมือนเป็นการ
เท่าไหร่
อ่า
ไม่ให้เกียรติแม่ผมด้วยนะครับ
อ่าเงินสดผมมีอยู่ห้าพันนะครับ
อ้าวไม่ใช่แม่ฉันนี่ไม่เป็นไร
แล้วก็ในบัญชี
แต่ว่านายก็ดูดีนายดูดีในแบบของนายนะ
ใน
ดีแล้ว
บัญชีอะไร
อ้าว
พูด
ผมเองก็ไม่อยากจะรู้ว่าคนลอนดอน
ธนาคารไม่ใช่เหรอครับ
ใช่
ผมมีสมุดบัญชี
ใช้คำพูดที่ค่อนข้างจะรุนแรงกระทบกระเทือนจิตใจมากเลยนะฮะ
อาจจะไม่ใช่คนลอนดอนแต่ว่าอาจจะเป็นที่ฉันเองอ่ะ
ไอ้เนอะ
อ๋อเกิดที่ไหนล่ะครับ
ไม่รู้อะ
ฉันเกิดที่ลอนดอนนี่แหละ
หรือเปล่า
ตระกูลอะไรเหรอ
ตระกูลอะไรเหรอ
ใช่ครับอยู่ตระกูลอะไรเหรอ
แซทนัสอ่ะใช่
คู่มั่นฉัน
ไม่คุ้นหูไม่เคยได้ยิน น่าจะไม่ดัง
อ๋อไม่ต้อง
เป็นศาสตราจารย์นะ
ไม่ดังอยู่แล้วนะครับว่าแต่คุณนามสกุลอะไรครับเนี่ย
พี่โทบี้สวัสดีครับ
ไม่บอกครับ
สวัสดีน้องเลน
นี่ถ้าไปแถวฝรั่งเศสน่าจะโดนผมปาดคอไปแล้ว
ไม่บอก อืมนายเก่งจังเลยเนาะ
เดียวไม่ได้เก่งแล้วครับ แต่เพียงแค่ว่าตระกูลของแม่ค่อนข้างที่จะดูเดือดนะครับ การที่คุณมาดูหมิ่นเรื่องเสื้อผ้าของผมผมมองว่าเป็นการไม่ให้เกียรติเท่าไหร่
ไล่กันเลยเหรอครับผม
นายแต่งตัวแปลกเหมือนน้องเลนเลยนะ
สวัสดีโทบี้
อ๋อสวัสดี
แบบ
โอ้อันนี้ใครอ่ะ
ชื่อน้องเลนเหรอครับ
สวัสดีครับพี่ลูน่า
เอาใจสวัสดีครับ
สวัสดี อันนี้
สวัสดีครับ
ไม่รู้พี่รู้จักกับคนที่แต่งตัวแปลกๆคนนี้หรือเปล่า
สวัสดีครับ
ห้าพัน
มองเซีย
เอ๊ะ
ธนาคาร
อะไร
เอาคนไหนก็ได้ครับ
แสนสี่นะครับ
ทำไมเขาแต่งตัวเป็นเรียบเขาแต่งตัวเรียบร้อยจัง
ดีๆ
ชุดออกอย่างเท่เนี่ย
ผมมีคนรักเยอะ
ใช่ไหม
ผมจะผิดตรงไหน
อืม
อะไรนะครับ
แบบ
งั้นเดี๋ยว
ชุดนี้แบบ
ขอตัวก่อนนะครับ
ผมว่าชุดนี้แบบ
เดี๋ยวไว้เจอกันนะ
เท่มากเลย
พ่อหนุ่มแต่งตัวเนี้ย
จะถ่ายตังค์ผมเลยเหรอ
ไว้พบกัน
ไม่ฉัน
เขาชื่ออะไร
คุณ
อะโทบี้
เขาชื่อเอเวอร์ฮาร์ด
ทัชนัท
ได้เลยครับคุณเอเวอร์ฮาร์ดเดี๋ยวไว้พบกันนะ
ไว้พบกันครับ
สวัสดี
สวัสดีครับปันโมเซล
เออไม่ต้องขนาดนั้นน่ะว่าแต่นายปีไหน
ปีโป้ครับ
Yes
นายสอนอะไรไอ้ยนายสอนอะไรเขาอะเลน
เปล่าโอ้โหพูดตอนไหนไม่สอนเลย
เออสวัสดีนะฉันลูน่าลูน่าฟอลคอนนายชื่ออะไร
ชื่อเอเวอร์ฮาร์ดครับ
เอเวอร์ฮาร์ดนามสกุลอะไรอ่ะหรือชื่อเอเวอร์ฮาร์ดเฉย
เอเวอร์ฮาร์ดเอเดนครับ
ๆอ๋อคุณเอเวอร์ฮาร์ดเอเดน
ใช่ครับ ขออนุญาตเอาสมุดจดขึ้นมาวาดรูปคุณตรงหน้าหน่อยได้หรือเปล่า จะเป็นการไม่ให้เกียรติไหม
คนไหนคะฉันเหรอ
หมายถึงมาร์ทโมเซลนะฮะ
อ๋อดิฉันเหรอคะ
ใช่ครับ
อืม ได้ว่าแต่คุณมาแลกเปลี่ยนเหรอหรือว่าเป็นรุ่นน้องปีหนึ่งที่เพิ่งเข้ามา
รุ่นพี่ครับผมขอแบบว่านั่งเปิดแบบว่ามองดูดาว
เอาเลย
บีบีหวัดดีอ่ะคิดถึงฉันมาถ่ายหัวไปไหนมา
ฉันก็อยู่ตลอดนะ
บีบีฉันแนะนำให้รู้จักอันนั้นคู่มั่นฉันอ่ะ
ไหนอะ
คนชื่อเลน
พี่
ขอขอโทษขอโทษครับพอดีว่าต้นไม้แทงตาผมครับรบกวนเอ่อดูด้วยครับ
ได้จริง
อ่ะใช่ฮะพอดีว่ากำลังก้มอยู่ครับ เดินเข้ามากลัวจะตาบอดรบกวนระยะห่างนิดนึงนะ
คนนี้เหรอคู่มัน
อ่าไม่ใช่คนนี้แต่คือ
คนที่อยู่บนเก้าอี้เหรอคะ
ใช่คู่มั่นฉันเอง
อ๋อสวัสดีค่ะ
โอเคเรียบร้อยจดไว้เรียบร้อยแล้วครับ
จัดว่าแต่สเก็ตภาพฉันไปทำอะไร
พอดีว่าผมค่อนข้างที่จะสนใจตระกูลคุณนิดหน่อย แล้วก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจ ก็เลยอยากจะจดไว้เป็นพิเศษ แล้วก็ไม่อยากจะรู้ด้วย ใช่ฮะ ก็แค่นั้นเออผมลืมขอโทษทีครับ
อืม
เอ่อสวัสดีครับคุณมอเซีย ที่นี่เขาไม่ทักทายแบบว่าโน้มตัวให้กันอะเดี๋ยวที่นี่วัฒนธรรมในการ
ไม่ขนาดนั้นก็ได้เนี่ยถ้าไม่ใช่ศาสตราจารย์นะนะ
ใช่ส่วนใหญ่เขาจะทำแบบนั้นกับศาสตราจารย์มากกว่า
อืม
ที่นี่มันวัฒนธรรมแบบว่าเด็กไม่ค่อยเคารพรุ่นพี่กันอะใช่
ไม่ทำไงคือแบบมันจะมองว่าเขาแบบคล้ายๆศาสตราจารย์อะ
ไม่เกี่ยวกันหรือเปล่าฮะเราควรที่จะให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ก็ใช่แต่แบบส่วนมากแค่จับมือก็พอละมั้ง
อ๋อไม่ดีกว่าครับเป็นการแตะอ่างครับผมมองว่าคุณแม่สอน
เช็ค hand ใช่
ไม่ควร
สวัสดีค่ะ
ทำดีๆอะบิเกล
อาบิเกลทำดีๆนะ
นี่เขาว่าเลยเหรอ
ไม่จะมาอย่างก็โอเคนะ
มึงคิดว่ากูแปลกไหมล่ะเอามึงดูดิคนในนี้แปลกกว่ากูเยอะเอามึงเอาคิดเอา
อ่าฉันเนี่ยนะเธอนายยังไม่ได้ตอบฉันเลยว่านายมาแลกเปลี่ยนหรือยังไง ฉันจะได้เรียกถูก
ผมมาเที่ยวครับแล้วก็ไป
อ่าฮะ
ทีถ้ามันได้เปลี่ยนกันมาปีสี่นะเธอไม่ต้องเรียกเขาว่าเพื่อนก็ได้น่ะเพราะเธอก็อยู่ปีหกแล้วนี่
หกกับปีสี่คือนายให้เด็กปีสี่เรียกฉันว่าลูน่าเฉยๆเหรอ นายคิดอะไรอยู่อะ
แค่ปีสามเอง
นายเรียกได้เพราะนายเป็นคู่หมั้นฉันหรือเปล่า
เซลคนนี้แหละที่เขาบอกว่าแต่งตัวเนี้ยแล้วเขาบอกว่าตระกูลของฉันน่าจะไม่มีชื่อเสียงอะไรขนาดนั้นน่ะ
เอ๊ะ
สวัสดีไซเซล
นี่ไงคนที่แต่งตัวประหลาดประหลาดนี่ไง
สวัสดี ไซเซล
ผู้หญิงอะนะ
ผู้ชายผู้หญิงคือใครฉันเหรอ
ใช่ผู้ชายชุดน้ำเงินเนี่ย
อ๋อสวัสดีครับมันโมเซล อันนี้ไม่อยากจะรู้เลยว่าตระกูล เอ่อเซทนัทจะเรียกเพื่อนมารุมทำร้ายผมนะครับ
อ๋อฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ ฉันแค่เอาเพื่อนมาให้แนะนำให้รู้จักกับคนที่แต่งตัวประหลาด
เอ้า แค่คำพูดเริ่มต้นก็ไม่น่าคบหาแล้วเนี่ยคุณแม่สอนไว้
เปรียบมานี่
เริ่มต้นด้วยการพูดจาดีๆได้ไหมครับ คุณเซทนัท
ฉันเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วนะ
แต่เซลเหมือนเขาจะสเก็ตภาพฉันไปด้วยนะ ไม่รู้ว่าสเก็ตไปทำไม เขาบอกว่าตระกูลฉันน่าคนคว้าดีหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะ
ถูกต้อง
ไม่ถึงใครสเก็ตใครฉันไม่เข้าใจ
เขา เขาสเก็ตรูปฉันน่ะ
เขาเขาไหน
เอ่อชุดฟ้าๆน่ะ คุณเอเวอร์ฮาร์
ชื่อว่าฟ้านี่ไง คุณเอเวอร์ฮาร์ดเขาชื่อเอเวอร์ฮาร์ดนะ
ฉันเอง
อ่าสวัสดีค่ะ
อ๋อ
คงจะต้องเริ่มต้นจากการแนะนำตัวก่อน
สวัสดีมา
สวัสดีฉันชื่อไซเซลไซเซลเจนหนึ่งในยี่สิบแปดตระกูลศักดิ์สิทธิ์สวัสดีค่ะ
โมเซล อ่า คุณเจน หรือเรียกยังไงถึงจะเหมาะดีเนี่ย
แต่ถ้าเรามองไม่เรียนกันดีสุดนะ
ทำไมล่ะ
เรียกฉันว่าเจนเถอะเราไม่ได้สนิทขนาดนั้น
อ๋อ คือถ้าไม่ได้สนิทให้เรียกเจนเหรอฮะ
อืม
อ๋อได้เจน
พาไซมอนมาตรวจเงินที่
เจนเลย
อ่าอาจจะสอนมารยาทแต่ไม่มากพอ
อาจจะเป็นแบบนั้นนะ
พอดีว่าผมเอามารยาทไปให้แล้ว แต่เหมือนคุณสัทนัทเขาไม่ได้รับ ก็กลัวว่าพวกคุณจะ
แล้ว ฉันชื่อสุทนัทอะไรนะได้ไง
ไม่ก็เห็นเป็นเพื่อนเขาผมคิดว่าน่าจะเหมือนกัน
นั่นแหละ
ฉันไม่
ลืมพกมาแน่ๆเลย
ฉั เพื่อนฉันเลย
พกมานะครับ ถ้าคุณ พร้อมที่จะมีมารยาทกับผมผมก็พร้อมที่จะมีมารยาทกับคุณผมเคารพคุณไปแล้วผมโน้มตัวก้มหัวด้วยแล้วถ้าคุณไม่เห็นจะทำความเคารพด้วยการก้มหัวโน้มตัวเลยอะ ผมเองก็ไม่รู้อ่ะ
พวกฉันต้องก้มหัวให้นะ
ก็เป็นการเคารพไม่ใช่เหรอครับคนที่ฝรั่งเศสเขาทำกันพวกราชวงศ์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เจนหาเธอเจอแล้ว
ว้าวราชวงศ์เลยฮะ
นั่นสิ
ใช้คำว่าราชวงศ์เลยนะ
ขอนามสกุลนายได้ไหมฉันอยากรู้จังเลยว่านามสกุลอะไร
บอกฉันว่าฉันไม่มีมารยาทแล้วก็น่าจะเป็นตระกูลที่ไม่มีชื่อเสียง
ฟอลคอน
พ่อหนุ่มที่แต่งตัวแบบนี้
เอเวอร์ฮาร์ดเอเดนฟอลคอน
เอ๊ะ ฉันว่าฉันก็มีพี่ชายคนเดียวนะ
สวัสดีสบาย
สวัสดีค่ะรุ่นพี่
ฉันเองก็ไม่อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะมี ถ้าเธอบอกว่าเธอมีพี่ชายงั้นก็แสดงว่าฉันเองก็มีเหมือนกันอย่างนั้นเหรอ
ใช่ถ้านายเป็นฟอลคอนจริงๆนายก็ต้องมีพี่ชายหนึ่งคนที่เป็นผู้นำตระกูล
ไร้สาระนะ ฉันตั้งหากที่เป็นผู้นำตระกูล อย่าพูดอะไรไม่เข้าท่า
นายคิดยังไงนายคิดได้ยังไงว่านายจะได้เป็นผู้นำตระกูลทั้งๆที่เขามีทั้งน้องสาว และก็พี่ชายทั้งๆที่ฉันกลับบ้านบ่อย มากๆและฉันก็ ครอบครัวก็รู้ว่าฉันเป็นใครทำไมฉันต้อง แบ่งตระกูลอีกครึ่งหนึ่งให้นายด้วยล่ะ
ครอบครัวที่ไม่แยแส คนที่ถูกไล่ออกจากตระกูลเนี่ยนะไร้สาระสิ้นดี จะมาถามหาความใยดีเลยฉันมองว่าไม่ฉันไม่ต้องการก็ดีเหมือนกันจะได้รู้
ไม่รู้อะไรล่ะ
ว่ามีพี่น้องเนี่ยจะได้จำใส่หัวไว้
ทำไมน่ะนายคิดว่าพี่ชายจะไม่เอานายขนาดที่ เขาจะไม่ใยดีนายเลยหรือไง
เขาไม่รู้สิ ก็ถ้าในเมื่อ ครอบครัวที่ฉันถูกไล่ออกไปแล้วเขาไม่เลือกที่จะตามหา ฉันก็ควรที่จะไม่ให้ค่าอยู่แล้ว
เอ๊ะ ทำไมเรื่องนี้ฉันไม่รู้เรื่องเลยล่ะ แม่กับท่านแม่กับท่านพ่อไม่เคยเล่าให้ฟังเลยฮะ
นั่นก็แสดงว่าครอบครัวของฉันน่าจะไม่มีค่าพอจากครอบครัวที่พวกเธอจะต้องมาให้ความสนใจ
คือถ้ามันมีฉันก็ตามหาแต่นี่พ่อกับแม่ฉันไม่ได้พูดอะไรสักคำ
นั่นก็แล้วแต่นั่นก็ดีเหมือนกันว่าแต่พี่ชายเธอชื่อว่าอะไร
เคเรนฮอกฟอร์คอน
<laughs> ชื่อน่าขำเป็นบ้า